พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุล สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกัน Top Trade สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ในกรณีที่ผิดคาด เรื่องปกตินะครับที่นักลงทุนจะมีความคาดหวัง แต่เราจะสนใจกรณีนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเราจะมาดูนะครับว่าความคิดความอ่านของนักลงทุนในปัจจุบันนี้คาดหวังอะไรในปี สองพันยี่สิบสี่ บ้าง และถ้ามันออกมาไม่เป็นไปตามคาดนั้น เทรดที่นักลงทุนสามารถลงทุนเพื่อ hedge กับความผิดหวังเหล่านี้ได้ มีอะไรบ้าง สัปดาห์นี้คุณอยู่กับผมนะครับ พงศธร ลีลาประชากุลในฮั่นแน่แชร์รอบโลกนะครับ พบกันทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเปรยเข้ามาในหัวตอนแรกของคลิปนี้ เราจะมาคุยกันนะครับ ผมคัดมาหลักๆทั้งหมด เจ็ด เทรดที่น่าสนใจถ้าตลาดไม่เป็นไปตามคาด เจ็ด เทรดมีดังนี้นะครับ เทรดที่หนึ่ง โลกกลับมาสงบสุข เราเจอกันมานะครับ หลายปีนี้ความไม่สงบในฝั่งของการรบกัน การสู้กัน สงคราม นับตั้งแต่รัสเซียยูเครน จนกระทั่งล่าสุดคืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนี้ เป็นตัวแรงขับเคลื่อนนะครับ ที่ทำให้เกิดสภาวะ geopolitics มาก อันนี้คือมาซ้ำรอยกับเรื่องของ ยู เอส China tension นะครับ ความตึงเครียดของสองประเทศมหาอำนาจนี้ ก็ยังอยู่ใน background ของการลงทุนอยู่ แต่ถ้าโลกกลับมาสงบสุขนั่นเองเนี่ย มีโอกาสที่จะเห็นราคาน้ำมันปรับลดลงแรงนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าศูนย์กลางที่ตลาดให้ความสนใจมากๆเองเนี่ยก็คือการสู้รบกันของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส เพราะว่ามันใกล้กับชาติตะวันออกกลางเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับ ถ้ามันมีความสงบเพิ่มขึ้นนั่นเองเนี่ยแรงผ่อนคลายตรงนี้น่าจะเป็นตัวกดดันราคาน้ำมันดิบพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดนี้คือเทรดแรก แต่ก็อย่างที่เล่าไปเนี่ยครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยผันผวนมากนะครับ ตลาดยังเชื่อว่า downside เนี่ยจำกัดถามว่าดูจากอะไรนะครับ นอกเหนือจากที่ทางกลุ่ม โอเปก นำโดยซาอุดิอาระเบียนี้ ยังคงที่จะรักษากำลังการผลิตระดับต่ำไว้นะครับ ไปดู inventory ของสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ไปถึงภาพ commodity โดยรวม จะเห็นเลยนะครับว่า inventory มันต่ำมากๆ จุดนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบ ถ้าโลกสงบสุขนั้นไม่ได้ลงแรงๆ จนกระทั่งทำให้เกิดความเสี่ยงในบางมุม Top Trade อันที่สอง ถ้าเศรษฐกิจไปเจอ hard landing แหมเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงสุดๆเลยนะครับ เพราะดูจากท่าทีของการดำเนินนโยบายทางการเงิน การพัฒนาการของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อนั้น บ่งชี้มาว่าปีหน้าเองเนี่ยอาจจะเห็นความร้อนแรงของเงินเฟ้อ ทิศทางของดอกเบี้ยนโยบาย มันดูอะลุ่มอล่วยเพิ่มขึ้นนะครับ พร้อมๆกับเรื่องของทิศทางการเติบโตเศรษฐกิจเองเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าโอเคอยู่เลย ถ้าไปเจอสภาวะ hard landing ขึ้นมานั้น จะส่งผลผิดคาดกับการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่ valuation แพงๆ แล้ว outperform มาก่อนหน้ากลุ่มนั้นคือกลุ่ม Tech นะครับ เพราะฉะนั้น Top Trade สำหรับความผิดหวังอันที่สองนี้คือหุ้น Tech จะลงแรงให้ short Tech นะครับ แล้วหุ้นกู้อาจจะผิดนัดชำระหนี้ได้ ก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยที่ใช้ในการกู้ยืมกันของภาคธุรกิจที่คุณภาพต่ำนั้น ดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ จุดนี้เป็นจุดที่นักลงทุนต้องระมัดระวังนะครับ ทุกๆ economic cycle มีความแตกต่างแน่นอน โดยเฉพาะสิ่งที่เราย้ำมาในหลายคลิปนะครับ ว่าภาคครัวเรือนรวมถึงภาคบริษัทต่างๆ นั่นเองเนี่ยยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งอยู่เลย ถ้าดูจากเรื่องของงบดุลของเขา มาที่ในฝั่งภาคครัวเรือนนะครับ แรงงานการจ้างงานไปจนถึงเรื่องของการใช้จ่ายในมุมต่างๆ นั้น ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง healthy นะครับ ถ้าวัดจากประเทศที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจหลักๆของโลก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวสะท้อนดีนะครับ ถ้าอัตราการจ้างงาน อัตราเงินเดือนยังโอเคอยู่เองเนี่ยและเงินเฟ้อปรับลดลงได้บ้าง ทิศทางการจับจ่ายใช้สอยก็เชื่อว่าน่าจะดำเนินต่อ ในฝั่งของภาคธุรกิจนะครับไฮไลท์ที่สำคัญเองเนี่ยก็คือเรื่องของภาวะหนี้เนี่ยครับถึงแม้อัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเร็วและแรงจริงๆนะครับ แต่ภาวะหนี้เมื่อเทียบกับกำไร หรือพูดเป็นภาษาเท่ๆคือ net debt to EBITDA นะครับมันต่ำมากๆ ในดัชนีหุ้นโลกหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Euro Stoxx หกร้อย ไปจนถึงดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม มันไม่ได้สูงเหมือนแต่ก่อน เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมรับมือกับสภาวะดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ อัตราหนี้เมื่อเทียบกับกำไรที่ต่ำก็น่าจะเป็นตัวช่วยต้านทานกับภาวะดอกเบี้ยในปัจจุบันที่มันค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้น แล้วอาจจะไม่ได้ลงไปในระดับต่ำเหมือนแต่ก่อน เทรดสำหรับความผิดหวังอันที่สาม คือถ้าเงินเฟ้อขึ้นแรงๆและเอาไม่อยู่ โอ้โห ต้องขอกุมขมับอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาเองเนี่ยไอตัวเงินเฟ้อเนี่ยคือตัวสร้างปัญหาใหญ่เลยนะครับทำให้เกิดความปั่นป่วนสำหรับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงหรือสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงก็ตาม ปัจจุบันนี้ดูจากแบบสอบถามของทาง Research Partner เรานะครับ Fund Manager ต่างๆ เชื่อว่าเงินเฟ้อไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ มีโอกาสปรับลดลงด้วยซ้ำถ้ากลับมาเร่งตัวขึ้น ถามว่าสินทรัพย์ไหนจะได้ประโยชน์ สินทรัพย์นั้นก็คือ TIPS นะครับ TIPS ย่อมาจาก Treasury Inflation Protection Securities ก็คือจะเป็นสินทรัพย์ที่ไปอ้างอิงกับเงินเฟ้อนะครับ ถ้าเงินเฟ้อมีการเร่งตัวขึ้นมาเองเนี่ย Pay off ของเขาผ่านการจ่ายดอกเบี้ยไปจนถึง yield มันก็จะล้อไปกับเรื่องของเงินเฟ้อ นักลงทุนจะได้ประโยชน์ แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีในภาวะที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น เพราะฉะนั้น TIPS ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ performance ที่ดีมากๆ เมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นโดยรวมเลยนะครับ แต่ก็อีกเช่นเคยเนี่ยครับเพราะว่าถ้าไป track เรื่องของทิศทางเงินเฟ้อไม่ว่าจะอยู่ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาตัวที่มันเหนียวมากๆตัดตัวที่มันเหวี่ยงออกไปแล้วทิศทางก็ยังอยู่ในพัฒนาการเชิงบวกก็คือปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากในฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นเองเนี่ยหลายๆประเทศทั่วโลกก็มีทิศทางเงินเฟ้อที่ค่อยๆปรับลดลงมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องติดตามดูเลยนะครับแม้ว่าตลาดคาดหวังไปแล้วว่าเงินเฟ้อมีทิศทางน่าจะลงเองเนี่ยแต่ถ้าผิดคาดขึ้นมา ทิปส์ช่วยคุณได้เทรดอันที่สี่เพื่อตอบรับกับความผิดหวังนี้ก็คือถ้าธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อรัวๆโอ้โหเรื่องนี้ก็ซ้ำรอยปัญหาเช่นเดียวกับเงินเฟ้อเลยนะครับมันก็ตามมาเป็นผลลัพธ์ซึ่งกันและกันถ้าเงินเฟ้อขึ้นแรงๆเอาไม่อยู่เองเนี่ยธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกก็อาจจะต้องกลับมารัดกุมนโยบายทางการเงินเพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ถ้าดูจากแบบสอบถามของทาง Research Partner เราแทบจะไม่มีเลยนะครับที่นักลงทุนเองเนี่ยเชื่อว่าปีหน้าเป็นปีที่ธนาคารกลางหลักๆไม่ว่าจะเป็น Fed อี ซี บี บี โอ เจ อาจจะไม่ใช่นะครับ บี โอ เจ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินให้มันรัดกุมเพิ่มขึ้นแต่เอาเป็นว่าที่เหลือละกันนะครับน่าจะกลับมาผ่อนคลายนะครับถ้ามันผิดคาดมาปุ๊บสินทรัพย์ที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับก็คือ กลุ่มที่มีการกู้หนี้ยืมสินสูงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อันตรายนะครับเพราะว่าถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อนั่นเองเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของดอกเบี้ยมันจะบานขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ก็สูงอยู่แล้วสูงกว่าแต่ก่อนมากถ้ามันบานเพิ่มขึ้นไปอีกเองเนี่ยโอ้โหจะเป็นตัวสร้างผลกระทบเชิงลบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ balance sheet เรื่องของการไปหาทำกำไรอาจจะไม่มีนะครับอาจจะเป็นขาดทุนด้วยซ้ำนำไปสู่เรื่องของราคาหุ้นในกลุ่มที่คุณภาพต่ำอาจจะปรับลดลงได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็แต่อีกเช่นเคยเนี่ยครับปัจจุบันนี้ท่าทีของธนาคารกลางต่างๆและดูจากข้อมูลเงินเฟ้อที่ผมเล่าไปก่อนหน้านั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าโมเมนตัมของการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยรัวๆแรงๆนั้นมันได้ผ่านจุดสูงสุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะประเทศในฝั่ง emerging markets เริ่มเห็นทิศทางการลดดอกเบี้ยนโยบายมาเรื่อยๆมาเรียงๆปัจจุบันนี้นะครับถ้าไปนับจำนวนธนาคารกลางในฝั่ง emerging markets ที่มีการลดดอกเบี้ยนโยบายนั้นก็มีการเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงหกเดือนใดๆเป็นตัวภาพสะท้อนนะครับว่าณตอนนี้ ตลาดยังคงเชื่อนะครับว่าขาขึ้นของดอกเบี้ยนโยบายนั้นน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่นักลงทุนคาดไว้นั้นหุ้นที่คุณภาพต่ำเหนื่อยจริงๆ Top Trade อันที่ห้าคือความผิดหวังที่เกี่ยวข้องกับหนี้สาธารณะของสหรัฐ ถามว่าตัวนี้ทำไมมาเป็น Top Trade นะครับปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่าภาวะดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นมารวมถึงหนี้สาธารณะของสหรัฐเมื่อวัดจาก debt to จี ดี พี นั้นก็ขึ้นมาแถวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้ว ปีหน้าเป็นปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับ เรื่องของภาระค่าใช้จ่ายรวมถึงโอกาสที่จะไปเก็บภาษีเพิ่มขึ้นมา เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระหนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ในบทสนทนาของการลงทุนเนี่ยครับ ถ้าตัวนี้มันผิดคาด หมายความว่ามีการเร่งตัวขึ้นของการใช้จ่ายจากภาครัฐ และมีการลดภาษีต่อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไปใหญ่ ก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยในระบบนั้นขึ้นต่อนะครับนำไปสู่ความเสี่ยงเรื่องที่ว่าสกุลเงินดอลลาร์อาจจะมีความกังวลว่าจะเป็น global reserve currency หรือเปล่า ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่ตลาดเองเนี่ยตั้งแต่ข้อสงสัยนะครับ นักลงทุนไปจนถึงนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์เองเนี่ยยังเชื่อว่าดอลลาร์เนี่ยแหละยังคงเป็น global reserve currency อยู่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวรายละเอียดถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้มันผิดคาดขึ้นมา ตลาดมีความกังวลเพิ่มขึ้น เร่งตัวขึ้น จากนโยบายต่างๆ ที่บ่งชี้มาว่ารัฐบาลสหรัฐไม่รัดกุมละเลย เรื่องของสถานะทางการคลังอีกต่อไปนั้น มันจะเกิดความเสี่ยง นำไปสู่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ก็แต่เนี่ยครับเรายังคงเชื่อนะครับว่าความเสี่ยงนี้เองเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆ แม้หนี้สาธารณะของสหรัฐเองเนี่ยขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี เข้าไปแล้ว ถามว่าเพราะอะไรนะครับ หลักๆทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแล้วเป็นแต่การเปรียบเทียบนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าอาหารอร่อยก็ต้องเคยกินของไม่อร่อยมาก่อนนะครับ รู้ได้ไงว่าคนไหนน่ารักก็ต้องไปเห็นคนที่ไม่น่ารักมา เช่นเดียวกันกับเรื่องของสกุลเงินเนี่ยครับ จะไปบอกว่าสกุลเงินดอลลาร์มันจะแย่มากๆ และถามว่าทางเลือกอื่นมีอะไรที่มันเทียบเท่าไหม ปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับ สกุลเงินที่มีความกว้าง ความลึก สภาพคล่องและขนาด ใหญ่เทียบเท่ากับในฝั่งของดอลลาร์สหรัฐ ทางเฟดมีการประเมินนะครับ เขาใช้ index ตัวหนึ่งง่ายๆเลยนะครับ เรียกมันว่า International เอฟ เอ็กซ์ Usage Index ก็ไปดูนะครับว่าสกุลเงินต่างๆทั่วโลก มีสกุลเงินอะไรบ้างที่มีการใช้งานในหลายๆมิติในระดับที่สูง ก็ยังคงเป็นดอลลาร์อยู่นะครับในภาพรวมอยู่ที่ระดับเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บ่งชี้มาว่าถึงแม้จะมีความเสี่ยงตัวนี้เข้ามา และมีโอกาสจะปกคลุมเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ก็มองว่าความเสี่ยงตัวนี้ค่อนข้างจำกัดมากๆ และยังคงมองนะครับว่าดอลลาร์เนี่ยแหละ ยังคงสามารถที่จะรักษาสถานะความเป็น global reserve currency ได้ต่อ เทรดแห่งความผิดหวังอันที่หกนะครับ แหมใกล้จบเลยนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด อัน ขอใบ้ก่อนเลย ความผิดหวังอันนี้ก็คือถ้าดอลลาร์กลับมาแข็งค่าร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าปัจจุบันนี้ตลาดคาดการณ์อะไรนะครับ ถ้าดูจากแบบสำรวจของทาง Research Partner เราที่มีต่อผู้จัดการกองทุนนั้น บ่งชี้มานะครับว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้จัดการกองทุนมองว่าปีหน้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่านะครับ ซึ่งถ้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดว่าจะอ่อนนั้น เทรดสำหรับความผิดหวังอันที่หกนี้คือการที่นักลงทุนควรจะต้องขายสินทรัพย์ในฝั่ง emerging markets นะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า emerging market assets ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าบอนด์นั้น จะมีทิศทางที่มันผกผันไม่สอดคล้องกันกับค่าเงินดอลลาร์นะครับ ทุกๆ ครั้งที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งนั่นเองเนี่ย emerging market assets จะเหนื่อยมากๆ หลักๆก็คือเรื่องของ pressure จากในฝั่งของ funding เนี่ยครับทิศทางกระแสเงินต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวทำให้การลงทุนในฝั่ง emerging markets นั้น เจอพิษเจอภัยนะครับ เวลาค่าเงินดอลลาร์แข็งนั่นเองเนี่ยกระแสเงินก็จะไหลออกจาก emerging markets ไปหาค่าเงินสกุลหลักๆของโลกอย่างเช่นดอลลาร์ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ทิศทางของการลงทุนในฝั่ง emerging markets ไม่สดใส แต่ก็แต่อีกเช่นเคยนะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกในฝั่งของการลงทุน emerging markets มาเรื่อยๆนะครับนำโดยการส่งออกของประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวัน อันนี้นี่คือเริ่มมีทิศทาง bottoming out แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นบวก year on year แล้วนะครับ การผลิตก็มีแนวโน้มที่จะทรงตัว แล้วค่อยๆมีพัฒนาการเชิงบวกเช่นเดียวกัน หนำซ้ำเองเนี่ยถ้าไปดูจากโมเมนตัมของการเติบโตเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อเทียบกับโลก ก็ดูเหมือนกับว่าการ outperform มานี้มีโอกาสที่จะแผ่วเช่นเดียวกัน ถ้าจีนมีความมั่นใจแล้วก็มีการกระตุ้นออกมาทำให้เศรษฐกิจในปีหน้านั้นเองเนี่ยตลาดผ่อนคลายเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นตัวหนุนเนี่ยครับเป็นตัวดึงดูดให้การลงทุนในฝั่ง emerging markets นั้นเองเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหลังจากที่แย่มาหลายไตรมาสติดกัน แต่อย่างไรก็ตามเทรดแห่งความผิดหวังนี้ก็คือ emerging markets asset อาจจะไม่ perform นะครับ และเทรดแห่งความผิดหวังอันสุดท้ายอันที่ เจ็ด นะครับ ตัวเลข เจ็ด เหมือนกันเลย Magnificent Seven จะ underperform หุ้นกลุ่มนี้คือหุ้น เจ็ด ตัวเทพที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ เจ็ด ตัวรวมกันเองเนี่ยคิดเป็นน้ำหนักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เจ็ด ตัวมีดังนี้แล้วผมขอแปะโลโก้มาป้างนะครับ ความสำคัญของหุ้น เจ็ด ตัวนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขาอย่างที่ผมเล่าไปเองเนี่ยมันคือเกือบหนึ่งในสามของดัชนีที่นักลงทุนติดตามมากที่สุดในโลก นั่นก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถ้าเกิดความเพลี่ยงพล้ำไปของหุ้น เจ็ด ตัวนี้ ภาพรวมตลาดจะเหนื่อยมากๆนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าดูจากผลสำรวจของผู้จัดการกองทุนผ่าน Research Partner เรานั่นเองเนี่ยเป็น crowded trade คือเป็นเทรดที่นักลงทุนกระจุกตัวและมั่นใจสุดๆเองเนี่ยมา สาม ไตรมาสติดกันแล้วนะครับผมขอโชว์อีกชาร์ตหนึ่งด้วยนะครับ ป้างเข้าไป นานๆทีจะเห็นนะครับว่ามีเทรดที่เป็น crowded trade ต่อเนื่องกันแบบนี้ ซึ่งทุกๆ ครั้งเองเนี่ยเวลาเห็นเทรดใดเทรดหนึ่งที่มัน crowded trade ติดต่อกันหลายเดือนนั้น โอกาสที่จะ outperform ต่อค่อนข้างจำกัดเลยนะครับ ติดตามกันดู แต่สิ่งที่แหมผมมีแต่เกือบทุกข้อสำหรับเทรดแห่งความผิดหวังเลยนะครับ ซึ่งสำหรับ Magnificent Seven เจ็ด ตัวเทพเทคของสหรัฐนี้ก็มีแต่เช่นเดียวกัน แต่หลักๆของเขาเองเนี่ยก็แฝงมาด้วยกับคุณภาพที่ดีนะครับ ถ้าไปดูจากเรื่องของสถานะการกู้ยืม การทำกำไร อัตรากำไร ไปจนถึงการเติบโตนั้นต้องยอมรับนะครับว่าหุ้นเทคขนาดใหญ่ เจ็ด ตัวของสหรัฐอเมริกานี้ มีความเป็น quality สูงจริงๆ เมื่อเทียบกับภาพรวมตลาด แต่ก็แลกมากับเรื่องของ valuation นะครับ เพราะว่ามันตึงจริงๆ แค่ดึงหุ้น เจ็ด ตัวใหญ่นี้ออกจากตลาดดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองเนี่ย พี อี ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมาเยอะเลยนะครับ จาก สิบเก้า เท่าเองเนี่ยลงมาประมาณสัก สิบห้า เท่ากว่าเอง ก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าตัวนี้ Magnificent Seven ถ้าผิดคาดปุ๊บ หุ้นก็จะ underperform อาจจะเป็นตัวกดดันภาพใหญ่การลงทุนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ แต่ณตอนนี้ตลาดยังเชื่อนะครับว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยแหละ ด้วยการที่ quality ดีนั้น ก็น่าจะเป็นตัวต้านทานกับภาวะเศรษฐกิจการลงทุนภายใต้ดอกเบี้ยที่ไม่ได้ต่ำอีกต่อไปได้ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฮั่นแน่แชร์รอบโลกประจำสัปดาห์นี้ เช่นเคยนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากให้กำลังใจพวกเราก็เหมือนเช่นเคย คืออะไรครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ ยิ่งได้ยิ่งดีเลย เวลามีคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่อง EDGE Invest ของเรานี้ ก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆ บน YouTube App ของทุกท่านนะครับ แล้วผมขอทิ้งท้ายว่าสัปดาห์หน้า ผมจะมาหยิบยก Year Ahead Report ของทาง ซี อี โอ Office เรานะครับ ว่าประเด็นที่เรามีการให้คำแนะนำในภาพรวมนั้น มีคำแนะนำอะไรเด็ดๆบ้าง ไปถึงการปรับเปลี่ยนมุมมองในฝั่งของ Global Equities นั้น สิ่งที่เราเน้น สิ่งที่เราย้ำ แล้วก็สิ่งที่เราแนะนำให้หลีกเลี่ยง คือมุมไหน อะไรคือโอกาส อะไรคือความเสี่ยง สัปดาห์หน้า ผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในฮั่นแน่แชร์รอบโลกนะครับ ขอลาไปก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้ว เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile